สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ จากผลบุญที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนได้ส่งมา ทำให้แฟนของวรุตาตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ขอให้ผลบุญที่ทุกๆคนส่งมาให้ ขอย้อนกลับคืนไป ขอให้น้องทุกๆคน เพื่อนๆพี่ๆ และก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ ก็อยากจะมาอัปเดตอาการของแฟนให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าเนื่องจากสาเหตุอะไร ทำไมถึงได้เป็นลมหน้ามืด ไปในวันที่ 22 เดือน 2 2022 ซึ่งเป็นช่วงที่ท้องฟ้าของวรุตาตอนนั้นมันมืดมิดไปจริงๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันกลับมีแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว รวมทั้งจากกำลังใจของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ส่งให้แสงสว่างนั้นเจิดจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แฟนของวรุตาหลังจากที่ได้ ถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ไปอยู่ที่โรงพยาบาล 3 วัน หมอก็ได้ตรวจเช็คทุกอย่างแล้วเขาก็บอกว่า น่าจะคาดการเกิดจากการดื่มน้ำน้อย ทำให้ เลือดข้น เมื่อเลือดข้นเกิดขึ้นทำให้การไหลเวียนของระบบเลือดไม่ดีทำให้เกิดการอุดตันที่สมองเกิดขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาทำการ รักษาตรวจสอบอีกครั้งจากหมอประจำบ้านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบทุกอย่างของร่างกายว่ามันเกิดจากจุดไหน ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ตอนนี้การสันนิษฐานก็ยังคงอยู่ที่ว่าการดื่มน้ำน้อยทำให้เลือดข้นนั่นเองค่ะ วรุตาก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าน้ำ 70% ของในเลือดของเรา ในร่างกายของเราต้องการน้ำ น้ำจำเป็นมากๆเลยค่ะ ขาดน้ำ 3 วันตายนะคะ แต่แฟนของวรุตาเขาดื่มน้ำแต่ละวันน้อยมากค่ะ เพราะว่าแฟนเขาเป็นคนขับแท็กซี่ การที่เขาจะดื่มน้ำเยอะๆ แล้วในขณะที่มีลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องของการเข้าห้องน้ำ แล้วก็เป็นเรื่องของการขัดจังหวะเรื่องของลูกค้าด้วย ซึ่งมันทำให้เขา จะมีนิสัยก็คือพยายามดื่มน้ำให้น้อยที่สุด ลดการเข้าห้องน้ำให้มากที่สุด จนกลายมาเป็นสาเหตุที่เกิด น่าสลดใจเกิดขึ้นในวันที่ 22 เดือน 2 2022 ค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่วรุตาขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัว ของวรุตา ของแฟนวรุตาแต่เพียงผู้เดียว ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมา บอกกับน้องทุกๆคนนะคะ ว่า ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 1.5 ลิตรนะคะ เพราะว่าน้ำจำเป็นมาก คนแก่หลายๆคนที่ต้องเสียชีวิตไปเนื่องด้วยว่าสภาวะขาดน้ำ แล้วหลายๆคนในวัยระดับของวรุตาเองก็ต้องเป็นอาการเหมือนกับที่แฟนเป็นนั่นก็คือการดื่มน้ำน้อยเลือดข้นนั่นเอง ระบบไหลเวียนของร่างกายไปไม่ทั่วถึง ทำให้ระบบ เสียออกซิเจน เสียอาหาร ทำให้เขาไม่สามารถทำงานต่อได้ สวิตช์ทุกอย่างก็เลยปิดสนิทเหมือนกับเราปิดสวิตช์ไฟนั่นเอง ทำให้ร่างกายต้องล้มลงสู่พื้นดินค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่อยากจะเป็น อุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 1.5 ลิตร เพื่อชีวิตของเราและก็เพื่อสำหรับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ปลอดโรค ปลอดภัย สุขภาพดี เป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ วันนี้วรุตามาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้หัวใจของวรุตา อยากจะออกมาทำอีกไหม ใจหนึ่งแค่ประมาณ 20% เท่านั้น แต่อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น แล้วเรามีการวางแผนอย่างไรในอนาคตวันข้างหน้า เนื่องด้วยว่า สิ่งที่ไม่เคยคิด ก็กลับเกิดขึ้นแล้ว แล้วจะวางแผนกับอนาคตที่มันไม่แน่นอนอย่างไร มีการวางแผนอย่างไร เดี๋ยววรุตาว่างๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังเนื่องด้วยว่าเป็นอุทาหรณ์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กับท่านผู้ใดทั้งสิ้นค่ะ ปลอดโรค ปลอดภัย สุขกายสุขใจกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ